มาละเด้อพี่น้องหมอลำมวนเมืองกาฬสินธุ์ ศิลปินภูไทคิดฮอดแฟนโอ้ยบ่ลืมใด
สวัสดีครับผมห่างหายไปนานครับห่างหายไปนานจากอ่าอี
สีไว้ก็อยากเบิ่งน้ำเขาดิลูก
พีของเฮานะครับจาก อี พีอะไรรู้บ่ฮู้
เกิดวันหยังล่ะลูก
<laughs> นะครับอ่าเมื่อนี้นะครับกพามาพบกับ
เขาบอกคนเกิดวันจันทร์เนี่ยอันสมควรเป็นนวลสี
ศิลปินนะครับอ่าแบบว่าถือว่าเป็น
ชอบยืนฉี่ข้างฝาเป็นหาผล
ศิลปินใหญ่ของอ่าทีมงานศิลปินภูไทนะครับเป็น
คนเกิดวันจันทร์นี่พิกล
อ่าศิลปินที่ อยู่กับวงการมาโดน
แต่บุญกุศลจะสะท้อนตอนกลางกลาง
นะครับเพราะว่า ก็คือพี่สดนำชัยนะคร
สวัสดีครับสวัสดี
ับผมพี่สด
แต่พออายุ
ครับ
นำชัยนะครับผม
สามสิบห้าชะตาจู
อ่าก็
ตกราหูอมให้แตกกระถาง
ปกติรายการกับสิถามอ่า
ตกที่นั่งเขาเจ๊งเล่งระวัง
เล็กๆน้อยๆก็เป็นไปเป็นมานะครับ
ติดตารางทั้งปีไม่ดีเอ่ย
อ่าทุกคนก็สงจักนะครับว่าพี่สดนี่แต่ก่อนเป็นหมอลำซิ่งมาก่อนนะครับ
เลิกลูกเรียนค่ะพ่อหมอค่ะ
อ่าพี่สด มัก
พ่อหมอคะฉันสงสัยค่ะ
อ่านร้องหมอลำเป็นอะไรตอนไหน
อันแม่อีสีมันยืนเหี่ยวมันคือมันเป็นหมาบ่ค่ะ
ถ้าถามว่ามัก
เอาเอาเอาลองลองลองเพลง
เขา
นี่มันหลวงกูหรอก
ปิดเลยลองปิดนิดหน่อยเลยบอก
กูอยากรู้น้ำเนาะ
บ่ลองเป็นแต่น้อย
ก็อยากตอบน้ำไหล
อ๋อ
น้องมาไอ้สดเป็นคนที่บ่มีแววเรื่องการร้องเพลงเลย
อย่าแต่ทะเลาะกันลูกเอ้ย เอาจังสิ
บ่มีวีแววว่าสิ
อ๋อ
ให้คุณโสวิตาคุณเก่าก่อน
เป็นนักร้องเลยเป็นคนขี้อายเป็นคนบ่ค่อยเว้า
เพราะว่าคุณโสวิ
ครับ
แต่ว่าในใจนะเพราะ
ตาเนี่ยเพิ่นเป็นลูกคนรวยมีเงิน
สักมันมีอยู่มื้อนึงเฮาเฮาได้ไปเบิ่งอะเนาะ
ปาดพ่อพ่อ มาหาหมอก็มี
อ่าอ่า
เฮาได้ไปเบิ่งแล้วเฮามีความอุ้ยเฮาเป็นหยังคือมักอันนี้แท้จังซี่นะ
เส้นมีสายคือกันตีสร้างเป็นติดหลวง
ครับ
แล้วมันก็
อีสีว่านี่เป็นลูกคนถูก
มันก็อยู่ในใจเฮาแหละแต่ว่าเฮา
แต่เอาเงินจ่ายค่าข้าวกันเด้อ
สมัยตะกี้มันบ่คือเดี๋ยวนี้ครับน้องมาสมัย
อ่า
โอ้ยอีแม่กวนหมากี่สวดทีโอ้ยพ่อ
ซุมื้อนี้คือมันเข้าถึงหยังมันเข้าถึงเฮาสามารถเรียนรู้ได้แต่ว่าสมัยนั้นการค้นพบ
ครับ
ดีแม่มึงเนี่ย
เจ้าของนี่มันยากมาก
อ๋อ
จน จนมีมื้อนึง
เอาไข่เอาที่หลังกันได้เอา
มันมีคนชักชวนนะครับก็
เชิญคุณโสวิตาบอกมาลูก
ครับ
ก็น่าสิประมาณสัก
จังสี่ดอกจากพ่อ
ตอนนั้นประมาณสิบเจ็ดนะครับ
ตอนนี้นะโสพิตา
อ๋อสักช่วงเป็นหมอลำ
สู
แม่นครับ
ในเรื่อง
ทั้งที่นั้นบ่ฮู้ว่าร้องเพลงใดเลยจังซี่บ่หรือว่าพ่อร้องได้อยู่
ไม่
สร้างเป็นดอกมือ
น้องมา ไอ้โซนเนี่ยเป็นหมออ่าร้องเพลงได้เมื่อตอนที่ตัดสินใจจะเป็นหมอลำ
พ่อหมอ เป็น
อ๋อ
ใจ
บ่บ่ได้เรียน
บ่ได้มี
พ่อหมอ
บ่ได้หยัง
บ่ได้มีพื้นฐานว่าเอ้
โสผิด
อ๋อ
ยร้องเพลงมาก่อนเป็นนักร้องประกวด
อันที่เว่านี่
อ๋
บ่มีเลย
ไม่ได้เว่ากระแทกแดก
อ
แม่นครับ
ดันอีสี่ไว้คนนี้นะเอาบ่บ่
แบบว่าเคยเคยลองเล่นๆบ่
ข้ามกับเมียหน่อย
อ่านี่ร้องนะเคยมีบ้างเพราะเขาบ่มั่นใจในเสียงเขา
อ๋อ ฮู้บ่ว่าม่วนเลยแต่พุ่นแต่แต่ม่วนเลยแต่พุ่น
ขี่หูอีสี่ไว้คนนี้โว้ย ไปขี่หูอหย่าง
บ่
บ่ฮู้จักว่า
เริ่มจากร้องเพลงบ่ม่วนเลย
อ๋อบ่ม่วนเลย
แม่น
กูน่ะ
เริ่มจากฉะนั้นแล้วซุมื้อนี้พูดได้ไม่คอมมาคอมเมนต์ไอ้สดว่า
อ๋อ
แสดงว่าเป็นเมียหน่อยคือกันก็
เฮ้ยแล้วเสียงบ่ม่วนบ่ดีไอ้สดบ่เครียดเลยเด้
ครับอ๋อ
เพราะว่าคืออยากหัวในใจเลยซ้ำว่าอยากให้ย้อนกลับไปเบิ่งสมัยตะกี้เนี่ยซ้ำว่าเขาเริ่มจาก
แสดงว่าสองคนในหัวอกเดียวกัน เป็น
อ๋อ
ที่ร้องเพลงบ่เป็นเลย
เมียน้อยคือกัน เอาจัง
อ๋อ
แต่ว่ามักซื่อๆเอามัก
สิ พ่อจะมี
ครับ
เป็นเอามักเป็นที่ตั้งนะครับ
ทีเดียวพอกันทั้งสองคนเลย
อืม มัก
พวกเจ้าเนี่ยเขียนซื้อพวกเจ้าแล้วก็เขียนซื้อสามีของพวกเจ้าให้พ่อมึงดู
ก็เลยไม่ได้เป็นแล้วได้ เป็นนักร้องอะลำซิ่งนี่ตอนใด
ตอนอายุประมาณสิบเจ็ด
อันนี้ตัวกูเขียนมาเรียบร้อยแล้วไปพ่อหมอ
สิบเจ็ดเป็นคือเป็นหมอลำซิ่งเลยไป
พ่อหมอ
เป็นครูบาอาจารย์ยังไงครับได้ฮะอาจารย์
ตอนแรกนะไอ้สด อ่ามันมีผู้หนึ่งชักชวนว่าไปอยู่วงหมอลำบอ
เอาเฮ้ย เป็นเรื่องเป็นเล่าเหรอลูก
อ๋อ
ตอน
เอ้ย
หมอลำใหญ่นี่บ่หรือว่าหมอลำซิ่ง
นั้นปุ๊บ หมอลำใหญ่ตอนนั้นแม่อุไรปุ๋ยวงครับเพิ่นเป็นราชินีลำซิ่งในยุคก่อน
ไอ้ซื้อผู้ยิ่งเนี่ยมันคนละซื้ออยู่ แต่ว่าซื้อผู้ชายมันก็ยังซื้อเดียวกันแหละลูก
นะครับบัดนี้ เพิ่นก็สิเฮ็ดหมอลำหมู่
คือเดียวกันในจังไหนโดน
ครับ
บัดนี้มีหมู่หมู่ส่วนเฮาก็เลยมีความรู้สึกว่า
พ่อ
พอได้ไล่เนี่ยพ่อเห็นกับตาเนี่ย
บ่ฮู้ซ้ำเด้ว่าเขาสิไปเฮ็ดหยัง
อ๋อ
โอ้ยมันมีชื่อเดียวกัน
ไปเลย
ไปเลย
มันเหมือนมันแบบมันมาสะกิด
เอา เรียงนี่หรือความ
อ่า
ปมในใจเราว่าเอ้ย
เราว่า นายคามีวงศิลป์
มันเขาเขาหาวิธีก้าวเข้าไปในตรงนั้นอยู่
อ่าจะไปอ่าจะไปร้องเพลงอ่าอยากไปร้องเพลง
โอ้ยฐานะคามีวงศิลป์นี่เป็นของฟังนี่นะคะเพราะว่าฟังนี่เขียนว่านายคามีวงศิลป์
แม่นครับแม่นครับพอก้าวเข้าไปปุ๊บ เพิ่นได้เป็นแดนเซอร์
อ๋อ
ได้เป็นแดนเซอร์ก่อน
ค่ะ
ขอโทษนะคะนะคะฟังนี่แต่เขียนว่านายข้ามีว่องศิลป์คือกันค่ะ
ก็เป็นอยู่วันปีกว่าๆแล้วก็ เมื่อน่ะเขาร้องเพลงอยู่ในห้องน้ำแล้วมีคนว่าเอ้ย
โอ้ยอีเดียปอบมึงตั้งกูก่อนเนี่ยพวกกูนี่ไม่ได้
เนื้อเสียงก็
ผัวพวกกูนี่ไม่ได้มีเรื่องมีกันหน่อยๆเด้อบอกไปอีโสว่าผัวมึงจังจัง
น่าจะเป็นไปได้นะอย่างเพิ่นก็เลยไปฝากให้เรียนลำซิ่ง
ครับ
กับ
นาย
อ๋อ
ลูกศิษย์เอกของแม่อุไรอีกทีหนึงเพราะเป็นเป็นผู้ชายมันสิสอนง่าย
เสีย แว่าผัวมึงเฮ็ดอาชีพอีหยังกูว่าปี
ครับอ๋อก็เลยได้เป็นลำซิ่งแต่พุ่นมา
บอกว่าไง
แม่นแม่น
ครับแล้วก็ได้เข้าบริษัทท็อปไลน์เนาะแต่ช่วงนั้นเนาะครับ
แม่นกะ ค่อยๆนำพาไปเรื่อยๆ
หมู
อ๋อครับ
โอ้ยผู้ใดไก่
อ๋อแล้วขึ้นจังไดบัดนี้จังไดคิดว่าอยากมาเป็นหมอลำเรื่องต่อก่อน
กูวะ
ครับอ่าศิลปินผู้ไทยช่วงช่วงช่วงก่อนนั้นนะครับพี่ไอ้สดพี่พี่พันตัวออกมา
ตัวบังเหลือสอง
ไอ้สดต้องว่าสิว่าจริงๆแล้ว
ว้ายรู้ได้จังไงว่ามัน
มันพอเขาได้เข้ามาในวงการปุ๊บเนี่ย
อ่า
เขาได้เรียนรู้ว่าโน่นนี่นะเขาเห็นอย่างที่มันมากๆขึ้นเขาได้เวลาค้นพบค้นค้นพบเจ้าของ
อ่า
ใจสดเนี่ยอยากเป็นหมอลำหมู่มาตั้งแต่พุ่นเลยเด้ผมมา
ครับ
ก็มา
เพราะว่าไอ้มองว่ามันยิ่งใหญ่มันสวยงามนะครับแล้วก็มันแต่งตัวดีแต่ว่า
อ่า มันใส่ใส่สุดเพชรมันเสียงครับอ๋อ
แม่นแต่ว่าด้วยด้วยความที่เขายางมามองหันแล้ว
อ่า
เขาเขาได้ถนัดหันแล้ว
ครับ
ครูบาอาจารย์เพิ่นพาว่าแล้วแล้วก็แต่ในกี่หมอลำหมู่ว่าลำบากเนาะ
อ่าอ่าแม่นแม่น
มันมันบ่คือซุมื้อนี้
อ๋อครับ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 
แม่นครับเขาก็เลยคำนึงเรื่องการเป็นอยู่เรื่องอย่างต่างๆเพราะไอ้สดเป็นคนมักอยู่ผู้
โอ้
อ่าอ่าอ่า
เดียวแม่นครับ
กัน
แม่นแต่ก่อนลำบากเลย
เถียงกัน
แม่น
ครับแต่ก่อนลำบากเนาะ
ชาวบ้านชาวเมือง
อ๋อก็เลยก็เลยได้มาอยู่ศิลปินผู้ไทยเนาะเป็นปีปีที่สองเนาะครับเนาะเนี่ย
แม่น แม่นอ่ามันจุดเปลี่ยนมันอยู่ตอนช่วงโควิด
เฮ้ยมันเอามา
อ่า
ช่วงโควิดปุ๊บไอ้สดคือว่าไอ้สดจะออกจากวงการไปเฮ็ดแนวอื่นไปเฮ็ดฟาร์มไปอย่างที่เจ้าของมัก
อ๋ออ๋อ อ๋อ คือสดเนี่ยหูกันว่าเลี้ยงสัตว์เนาะเลี้ยงสัตว์อ่านกพวกนกพวกสัตว์ต่างๆนะครับ
แม่น แม่น แม่นแม่นครับวันนี้เมื่อนั้นไปพ่อไปเรียน
ช่วยซ้ำช่วยสอนให้หน่อยเอ้ย
วงเขาไปเรียนอยู่ข้ามอ่าบันม่วงสามสิบ
ครับ
ซึ่งไกลบ้านไอ้ไอ้สดก็เลยไปไปปุ๊บกะ
เปิดสำนักการจะได้เงินได้ทองใส่กลับมาตีกันในสำนักกูช่วยที่หมาย
มันมันเหมือนมันปิ้งขึ้นมาครับพี่น้อยวนิดานี่แหละพาขึ้นไปบอกว่าพ่อ
ครับ
กู
บ้านนี้ก็เลยให้คุณพ่อซอยบอกกับคุณพ่อในห่างไง ก็เลยตกลงปลงใจมาอยู่กันตรงนี้
อ๋อ อ๋อครับปีนี้ลำเรื่องเสียท้องตัวหัวบ่ยอมเสียมวยไผได้รับบทเป็นยังครับปีนี้
เป็นพ่อกำนันครับ
ว่าพ่อกำนันเสียงเพชรเนาะครับเนาะเป็นบุคลิกยังไงครับนี่อ่า
แม่นครับ เอ่อ กาเป็น feel เป็นพอเป็นกำนันกับ feel สุขุมนิดนึงนะครับกาสิมี
อ่า
อ่า
บ่จิกลิกจกหลอกปานใด
บอจิริต้องรอบันไดคัดกับคัดกับบุคลิกนิดนึง
อ่า
<laughs> ครับ
ครับอันนี้คือกำนันแสงเพชรเป็นพ่อของอ่านางเอกเพียงขวัญเนาะเป็นพ่อของมีตายเนาะครับนะนี่ครับ
แม่นครับแม่น
เอาให้พี่สดล้ำล้ำจากหนึ่งก่อนให้พี่น้องได้ฟังกัน
บอก
ครับล้ำจากหนึ่งก่อนในในเรื่องนะครับ
บอกครับเอาในเรื่องบอก
ส่งท้ายอ่าล้ำล้ำสารคามให้พี่น้องฟังนะครับ
โอเค มาละเด้อพี่น้องหมอลำมวนเมืองกาสิน ศิลปินภูไทยคิดฮอดแฟนโอ้ยบ่ลืมใด ความในใจ บ่ลืมเจ้าพี่น้องเฮาคนมักมวน โควิดกวนโลกขี้ขาสิเป็น บ้าห่วง ผู้ฟัง เท่านี้นะครับเนาะ
อ่าสวัสดีครับขอบคุณครับครับนี่แหละครับพี่สดนำชัยนะครับเป็นอ่าพ่อพญานะครับศิลปินภูไทยนะครับฤดูกาลนี้ฝากพี่น้องซอยติดตามมีช่องทางติดตามนะครับช่องทางติดตาม
ช่องทางติดตามว่าว่าจะเป็นอ่า Facebook TikTok หรืออย่างต่างๆ search โดยชื่อสดนำชัยเห็นเบิดทุก
อ่าทุกทุกแพลตฟอร์มเนาะครับอ่าครับอ่าฝากพี่น้องติดตามนะครับว่าคลิปต่อไปเขาจะพาไปพี่น้องไปพูดคุยกับผู้ใดนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับขอบคุณหลายๆครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ
ทุกช่องทางครับ ขอบคุณครับ